อ้าวทำไมอ่ะ เหรอ ชอบไหม
อยู่อย่างนี้ตลอดไปได้ไหม
เฮ้ยแสนสุข เอาเลย โอ้โหดูน้องไม่มีความสุขเลย ปล่อยมา ออกมา มาเร็ว
มันโยก สาวไปยื่นตาม ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นี่อันสาดูแม่นี่
อะไรอ่ะ ทีนี้น่าจะมาเนาะ ตั้ง เอายัง เอายัง เอายัง
เออ
เอายัง
เฮ้ยแสนสุข เร็วเร็ว
แม่ตรงนี้โคตรเย็นอ่ะ
ระวังนะ ระวังดมน้องนะเตอร์น้องไปได้เปล่า
ได้ถ้าแม่แม่สุกมาได้เปล่า
กูกลัว เดี๋ยว Let's go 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 ว้าวคนนี้เก่งมากเลย <laughs> เก่งมากดูสิ พี่เตอร์รออยู่กับพี่หรรษารออยู่ ไปเลยแม่ไปด้วยเร็วเก่งมาก แสนสุขเยี่ยมมาก ว้าว ว้าว แสนสุขเก่งมาก แสนสุขเก่งมาก
แม่ไหวไหมน่ะ
ไหว
อย่าให้แต่สุขเป็นไรนะ
โอเค ลง
อ๋ออย่าอย่าอย่า
ว้าว โอ้โหอันนี้ทางชัน
ไปทางไหนอีก
วู้ ไปทางไหน
ไปทางนู้นเหรอไป
ไปเลย ว้าว ไปเตอร์นำ คนนี้เก่งนะเนี่ยดูสิ
มันสูงสูงไม่เกี่ยวกับเรา
<laughs> ระวังมือค่ะ ว้าว หันษาสิ เออดูน้องด้วยนะ แม่ไปรอทางออก หันษาล่ะ โอ้ยระวังคอ กดหัว
ไปไป
แร่
เดี๋ยวดูพาอาสาขึ้นสไลเดอร์ก่อน อาสามานี่อาสา
แสน แสน แสนสุข
ทำได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่า
ไปตามพี่เตอร์เร็ว
สี yellow หรือสี white เอา one
มือขา
เอามือเก็บไว้ตรงนี้
เออ
จับมือกันไว้จับมือไว้ หนึ่งสอง
<laughs>
อาสาขึ้นมาเดินแล้ว นี่ไปทางนู้นไปทางนู้นที่เดิม ขึ้นมาทางนู้นกับพี่อาสาโน่น
เออ
อย่าทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เออ
ทำได้ไหม
แสนสุข แสนสุข เตอร์แสนสุข จับน้องเร็ว
อาสาไปเอาสี yellow นะ มาไปเล่นสี yellow
แป๊บนึง ภาษาเก็บมือ เออ เก่งมากวู้ ไปตามพีเตอร์ไป สี yellow เลย นู่นพี่เตอร์ไปแล้ว เร็ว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  เร็ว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  ว้าว เตอร์จับน้องดีๆนะ <laughs>
สามารถ เราสายลงก่อนนะ
เออ
เราสายลงคนเดียว
เดี๋ยวเพื่อเออเตอร์ลงก่อน
ฮะ
เอาหรรษาลงก่อนก็ได้
อ่ะ พร้อมยัง เก็บมือยังไงจับมือกันไว้ มีจับมือกันไว้จับมือกัน มือกัน See you
เย้
เอาเอาใส่สุกลงคนเดียวได้ไหม
ตาแสนสุขไม่ได้เตอร์ต้องลงกับแสนสุข แสนสุขลงมาแล้วทันซานี้เร็ว
ขาลงยัง
วู้ <laughs> ไปพี่เตอร์ไปวิ่งคนเดียวมั่ง
ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
<laughs>
ไปพร้อมกันเลยนะแข่งกันนะ ดูดิแม่เก็บ
หนึ่งเก็บมือหนึ่งสองสามว้าว
สนุกไหม อ่ะไปเล่นอันนี้
<laughs> มาหาแสนสุขเร็ววู้
สาอุ้ยแม่ดูมัน
เก่งมาก <laughs> เอ้ สุดยอด แสนสุข นี่ไงเหมียวแสนสุขแค่แค่ แสนสุข แสนสุขครับ แค่
เนี่ยถ้าสาวไม่เล่นนะเล่นเนี้ย
แค่
สาวเล่นนี่กับพี่เติ้ลหน่อยได้ไหม
พี่เตอร์นั่งแค่ให้น้องดูหน่อยเร็ว
แตก
ไม่แตกหรอกเร็ว
แตก
แต่สุขมันจะได้ไม่กลัวไง ภาษามันชอบสไลเดอร์ เห็นเปล่า มานั่งเร็ว <laughs> ว้า
เก็บมือยังไง เออ
ระวังโดนแสนสุขนะ โอ้ย อันตรายอันตรายไม่เอายาวไป
ไม่ยาวหรอก
เตอร์ทำดีๆขาหัก หรรษามานี่เอาเตอร์ปีนนี่เตอร์วิ่งไปปีนเลย
รู้ว่าหนูได้ไหม
เตอร์อย่าเพิ่ง ไอ้แสนสุข ว้าย ว้าวลงมาจากข้างบน อ้าว ต้องกดปุ่มใช่ไหมคะ ได้ไหม ว้าว นี่หรรษาดูแสนสุขดิ นี่ดูแสนสุขนะ นี่ หรรษา นี่ทำแบบนี้ โอเค โอเคเอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี้น่าคนนี้น่าจะชอบสุดนะคะ คนนี้น่าจะชอบสุด
เดี๋ยวดิรอแสนสุขด้วยเตอร์ รู้ได้ไงโห รอน้องด้วย เร็วเป็นกำลังใจให้แสนสุขก่อน สู้ๆ <laughs> ว้าว สุดยอด ไปอีกว้าว เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก ว้าว ชอบไหม โอ้โห อะ กระโดดนี้หรรษา ไปเร็ว หรรษาเขียวมา หรรษามาเร็วมาดูพี่เตอร์นี่ <laughs> ปีนได้เปล่า <laughs> อุ้ยแสนสุขได้อะ เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยน้องนี่น้องทำเอง
ไม่นะ ทำเองเลย ไปดูเนี่ยสุดเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้สุดมันเก่งเนาะ
เออ
เก่งไอ้อย่างที่ได้แต่สุดได้ก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไปเล่นสไลด์ เอายัง
ทำเบาๆเออ
โอ้ยหัวกระเทือน
หรรษา สากกระตุก เอาอีกแล้วไปเร็วไปเล่นที่อื่นเร็ว มา แสนสุขดิแสนสุขมันเก่งนะดูแสนสุขเร็ว แสนสุขเก่งไหมดูดิแสนสุขมา อืม อึ๊บ ได้หนึ่งคน หรรษาเร็ว ฮึบ หรรษาชูมือไหมแม่ อึบขึ้นมาอีก อืม อืม
แม่อย่าปล่อยน้องอย่าปล่อยน้องนะ
เออ ไป let's go let's go
แม่จะไปทางไหนขึ้นไปข้างบนใช่ปะ
วู้ ทางไหนก็ได้
แม่หนูลองเล่นสไลเดอร์นี้ก่อนเดี๋ยวหนูวิ่งตามอ่ะ
เฮ้ยสไลเดอร์นี้น่ากลัว
ไปไม่ได้พี่เต้าไปคนเดียวก่อนรอรอ
น้องเล่นได้ปะ
ไม่ได้
เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ป้าก็จะเล่นทำไมอ่ะ ใกล้จะหล่นแล้วติวเตอร์
ฮะ
ใกล้จะหล่นแล้ว
อะไร
ข้างบนอะ เร็วเตอร์ช่วยน้องใส่เร็ว เอ้าเตอร์ทำไมเป็นคนอย่างนั้นอ่ะ
มันไม่ได้ปล่อยให้ลงมา